POKEMON UNITE Crustle Spotlight โดย พี พี Double P Yeah! Crustle หรือ อีวาพาเลสโปเกมอนในตำแหน่ง Defender เน้นการต่อสู้ระยะประชิด มีความอึดถึกทน จะเล่นเป็นแทงก็ได้ support ก็ได้ เป็นสายแว้นก็ได้
เงี้ยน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 ฮุก
นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนพื้นที่สนามรบ และสามารถเปลี่ยนพลังป้องกันให้เป็นพลังโจมตีได้ Crustle นั้นมี สอง ร่างครับ ร่างแรกมีชื่อว่า d e v e b l e หรือว่าอิชิสไมและจะทำการ Evo ไปเป็น Crustle หรือว่า อีวาพาเรสตอนเลเวลที่ สี่ Basic Attack ของ Crustle ทุกการโจมตีครั้งที่ สาม จะเกิด Boost Attack Crustle จะยกหินมาทุ่มใส่แทนการหวดด้วยก้ามปู สร้างความเสียหายแก่ศัตรูแบบ เอ โอ อี และศัตรูจะสูญเสียความเร็วในการเคลื่อนที่ชั่วครู่ อัตลักษณ์ของ Crustle Sturdy แข็งแกร่งดุจหินผา เมื่อพลังชีวิตของ Crustle ลดลง ร่างกายของ Crustle จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ส่งผลให้พลังป้องกันกายภาพและป้องกันเวทเพิ่มมากขึ้น โดยคิดจากค่า เอช พี ที่หายไป คราวนี้เราไปดู move ของ d e v e b l e ที่เลเวล หนึ่งถึงสาม กันครับ Rock Slide หินถล่มเรียกกองหินถล่มจากฟ้าลงสู่พื้นบริเวณตำแหน่งที่เลือก สร้างความเสียหายแบบ เอ โอ อี ศัตรูที่โดนหินถล่มใส่กระบาลจะออกอาการมึนงงติด stun ชั่วครู่ ใช้เวลา cooldown หก วินาที Fury Cutter ตัดโทสะ ใช้ก้ามปูอันน้อยๆหวดไปยังทิศทางด้านหน้าสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทุกตัวในระยะ หากใช้ Fury Cutter ซ้ำกับเป้าหมายตัวเดิมค่าความเสียหายจะเพิ่มมากขึ้น ใช้เวลา cooldown สามจุดห้า วินาที ที่เลเวล สี่ d e v e b l e จะ Evo สู่ร่าง Crustle และเรียนรู้ move ใหม่คือ Rock Tomb สุสานศิลา สร้างกำแพงหินจากพื้นดินบริเวณที่เลือก หากกำแพงหินงัดขึ้นไปโดนศัตรูเข้าจะสร้างความเสียหายแบบ เอ โอ อี แก่ศัตรู โดยกำแพงหินนี้โปเกมอนไม่สามารถเดินผ่านได้ครับ กดใช้งานอีกครั้งเพื่อยกเลิกและสลายกำแพงใช้เวลา cooldown ห้า วินาที อัปเกรดที่เลเวล สิบเอ็ด ศัตรูที่โดน damage ของสุสานศิลาจะสูญเสียความเร็วในการเคลื่อนที่ชั่วครู่ Shell Smash ซิ่งละเว้ย เมื่อกดใช้งาน Crustle จะระเบิดกระดองตัวเองส่งผลให้เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว จากโปเกมอนธรรมดากลายเป็นโปเกมอนสายซิ่ง move นี้จะทำให้ค่าพลังป้องกันกายภาพและค่าพลังป้องกันเวทลดลง แต่พลังโจมตีเวทและกายภาพจะเพิ่มมากขึ้น ใช้เวลา cooldown เจ็ด วินาที อัปเกรดที่เลเวล สิบเอ็ด จะทำให้ค่าพลังป้องกันเปลี่ยนเป็นค่าพลังโจมตีในอัตราที่สูงมากขึ้น move ที่เลเวล หก Stealth Rock ศิลานารี
นั่นมันสุราไอ้บ้า หมดมุกทีไรออกทะเลอย่างนี้ทุกทีเลย
Crustle ซัดกองหินไปยังทิศทางที่เลือก หากกองหินนี้กระเด็นไปถูกโปเกมอนระหว่างทาง หรือกองหินพุ่งไปจนสุดระยะ กองหินจะหยุดเคลื่อนที่และหมุนวนอยู่กลางอากาศ สร้างความเสียหายแบบ เอ โอ อี อย่างช้าๆ และต่อเนื่อง พร้อมทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ใช้เวลา cooldown หก วินาที อัปเกรดที่เลเวล สิบสาม กองหินจะสร้างโซน damage ยาวนานขึ้น และศัตรูที่โดนจะสูญเสียความเร็วในการเคลื่อนที่ชั่วครู่ X-Scissor ตบล้างน้ำ เมื่อกดใช้งาน Crustle จะโจมตีด้วยการตบตบตบไปยังทิศทางด้านหน้า สร้างความเสียหาย สาม ทีซ้อนและส่งผลให้เป้าหมายถูกผลักเสียหลักจนต้องถอยหลัง หากศัตรูถอยไปชนสิ่งกีดขวางเข้าจะทำให้ติด stun ใช้เวลา cooldown เก้า วินาที อัปเกรดที่เลเวล สิบสาม เพื่อลด cooldown ของท่านี้ Unite Move Rubble Rouser กองซากคืนชีพ Crustle เรียกกองหินให้มาหมุนวนรอบตัว เพื่อเป็นเกราะป้องกันให้แก่ตัวเอง พร้อมกับเกิด damage zone ขึ้นรอบตัว จังหวะกดใช้งานศัตรูที่อยู่ในระยะจะติด stun และหากศัตรูเข้ามาในระยะกองหิน จะสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องแก่ศัตรู ถ้าหาก Crustle ถูกโจมตีระหว่างที่มีกองหินวนรอบตัวอยู่นี้ กองหินจะกระเด็นกระดอนไปสร้างความเสียหายเพิ่มเติมแก่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะ หลังจากที่เราได้รู้ความสามารถต่างๆของ Eva Palace กันแล้ว ทีนี้เราไปดูกันครับว่าจะใช้ move ต่างๆ มาเรียงกันเป็น combo ได้อย่างไรบ้าง Rock Tomb Combo Rock Tomb Stealth Rock ใช้ Rock Tomb สร้างกำแพงหินเพื่อสกัดทางหนีของศัตรูและเดินบีบพื้นที่ พร้อมใช้ Stealth Rock สร้าง damage อย่างต่อเนื่องใส่ศัตรูที่กำลังจนมุม ตบล้างน้ำ combo Rock Tomb X-Scissor ใช้ Rock Tomb สร้างกำแพงหินเพื่อดักทางหนีของศัตรู พร้อมเดินหน้าตบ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 จนอีนั่นหัวโขกกำแพงติด stun ตายไปเลย Shell Smash Combo Shell Smash X-Scissor ระเบิดเปลือกออกเพื่อเพิ่ม damage และความเร็วในการเคลื่อนที่ก่อนที่จะไล่กดไล่บี้ศัตรูให้ไปชนกำแพง เพื่อ damage เพิ่มเติมจาก X-Scissor Crustle เนี่ยมีความอึดถึกทนครับ ถ้าไม่สามารถเข้าถึงตัวศัตรูได้นี่ก็เรียกว่าแทบจะไร้พิษสงเลย ความเสี่ยงจะมีมากขึ้นหากทีมศัตรูมีโปเกมอนที่สามารถหยุดการเคลื่อนที่ของ Crustle รวมถึงการขัดจังหวะต่างๆ อย่างไนเทลที่มี Crowd Control ด้วยการแช่แข็งหรือว่าวิก i ทัฟที่มี move ซิงครับทำให้ศัตรูหยุดการเคลื่อนไหวสำหรับโปเกมอนที่ตกเป็นเป้าอย่างดีของ Crustle เนี่ยก็เป็นพวกที่ damage แรงๆแล้วก็ตัวบางๆนี่แหละครับเข้าข้อเลยทีเดียว คือหมายความว่าถ้าเจอตัวตัวเนี่ยสามารถเล่นแบบ aggressive ใส่ได้เลยครับ อย่างซินเดเรส คาราเมล กาดิวิออ เกนกา เกรนินจา พิกาจู วีนัสซอร์สำหรับ Held Item แนะนำครับ Attack Weight กับ Score Shield สองชิ้นนี้เนี่ยเหมาะกับ Eva Palace สาย dunk เป็นอย่างยิ่งฮะ ยิ่ง dunk ยิ่งได้พลังโจมตีครับ Focus Band ก็ถือว่าเป็นอีกไอเทมหนึ่งที่เอาไว้เสริม Passive ของ Crustle ฮะที่ช่วยเพิ่มเลือดเวลาใกล้ตาย Weakness Policy ครับ ชิ้นนี้ไม่ค่อยได้ใช้กันแต่ว่าเข้ากันเข้ากันกับ Passive ของ Crustle ฮะยิ่งโดนโจมตีจะทำให้พลังโจมตีของเรายิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น Battle Item ครับ แน่นอนอยู่แล้ว Eject Button ฮะ เรียกได้ว่าเป็นของมาตรฐานเลยทีเดียวครับ ถ้าใครอยากเป็นสายตีหน่อยก็เอานี่ไปเลยครับ X Attack สำหรับ Eva Palace หรือว่า Crustle ครับ เป็นโปเกมอนอีกตัวที่เล่นสนุกมาก ๆ ฮะ โดยเฉพาะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเล่นสายซิ่งครับ หรือว่าเป็นคนที่ชอบปั่นประสาทชาวบ้านเนี่ยเหมาะมาก ๆ ครับ ผมนี่เล่นไปนั่งฮาอยู่คนเดียวฮะ คือ Crustle สายซิ่งเนี่ยเอาไว้ป่วนกับ dunk ทำแต้มโดยเฉพาะครับ แบบประมาณว่ากูจะทำแต้มอย่างเดียวอะมึงมากูก็หนี ไม่สู้ด้วยนะ ถ้าไล่ตามนี่ยิ่งมันเลยฮะด้วย skill Shell Smash เนี่ยผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งท่าที่แบบทีเด็ดมากๆเลยนะ คือมันลดพลังป้องกันไปเพิ่มพลังโจมตีนะ แต่ที่เด็ดมันอยู่ที่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยแหละ แล้วต้องบอกว่าโปเกมอนที่มีให้เลือกกว่าครึ่งเนี่ยมันวิ่งตามท่านี้ไม่ทันครับ ถ้าคุณผู้ชมยังมองไม่เห็นภาพเดี๋ยวดูที่หน้าจอครับในจังหวะนี้ฮะผมเห็นแล้วว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาดันออกมาสูงจาก Goal Zone ครับกูติด boost วิ่งไป dunk เลย ตามไม่ทันเนี่ยคุณผู้ชมดูครับแล้วพอเอฟเฟกต์เพิ่มความเร็วหมดนะครับสองวิพร้อมใช้งานใหม่แล้วครับ แล้วเกมนี้ผมติด Scald Shield มาด้วยครับ มันช่วยป้องกันการโดนสกัดตอน dunk อยู่แล้วฮะเนี่ยแล้วพอ dunk เสร็จครับ ติด boost กลับบ้านสบายใจเชิบ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้ครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไปฟาร์มป่าบ้านเขาซะเลย แล้วก็ไม่ต้องกังวลมากครับ ถ้าศัตรูมันตามมาเราก็เตรียมเปิด boost แล้วก็เผ่นครับ แต่พอดีจังหวะนี้เนี่ยเซโรล่าตามมาครับ แล้วตำแหน่งยืนศัตรูเนี่ยด้านหลังมันเป็นหินพอดีผมก็เลยอัด X-Scissor เข้าไปฮะ ผมกับเซโรล่าก็เก็บไปคนละหนึ่ง kill ครับ แย่งฟาร์มป่าบ้านเขาเสร็จเก็บ kill ได้ด้วยติดเทอร์โบกลับมา dunk ต่อได้อีก โอ้โห ครบชุด แต่ว่าสายนี้เนี่ยเอาไว้เล่นสนุกสนุกใน Random Match นะครับ อย่าเอาไปเล่นบน rank นะ เพราะว่าถ้าเราเล่นเป็นสายซิ่งเนี่ยหลาย ๆ ครั้งมันทำให้เราลืมที่จะป้องกันเพื่อน ๆ ครับ แล้วก็ลืมหน้าที่ของ Crustle จริง ๆ ไปฮะที่เป็นตัว Defender มันจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยเล่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรไม่รู้อยู่คนเดียวครับ เพื่อนเขาลงไปตีเดดนอลไปตี object กัน แล้วเราไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับเขาเลยครับ แล้วพอเป็น rank match เนี่ยความเข้มข้นในเกมมันเยอะกว่าฮะถ้าชนะขึ้นมาก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าแพ้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะว่าเราได้ว่าเราไม่เล่นเป็นทีมเลย ดังนั้นเนี่ยสายซิ่งก็เอาไว้เล่นสนุกสนุกดีกว่าครับ อย่าเอาไปลง rank เลยฮะ แต่ถ้าใครมั่นใจว่าเล่นได้ก็ไม่ว่ากันครับ คราวนี้มาดูใน part ที่แบบจริงจังกันบ้างครับ Crustle เองเนี่ยก็เด่นในด้านความอึดเนาะแต่ที่เด็ดอีกอย่างก็คือการโซนพื้นที่ครับสำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะการโซนพื้นที่เนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมสั้นๆ ง่ายๆนิดนึงครับการโซนพื้นที่ก็คือการจำกัดหรือบีบพื้นที่เล่น ให้ทีมตรงข้ามเนี่ยเล่นได้ลำบากมากขึ้นในบริเวณนั้นๆครับซึ่ง Crustle ก็มี Rock Tomb ครับที่เอาไว้ปิดกั้นทางเดินหนีศัตรูครับหรือว่า Stealth Rock ที่สร้างโซน damage เอาไว้ใช้ได้ทั้งเพื่อโจมตีหรือว่ากันศัตรูให้ออกจากตำแหน่งนั้นๆฮะแต่การใช้ Rock Tomb เนี่ยก็ต้องคำนวณระยะกับความ delay ของมันก่อนที่เอฟเฟกจะใช้ได้ผลด้วยนะครับ ถ้ายังใช้ Rock Tomb ไม่ค่อยคล่องเนี่ยแนะนำว่าเล่นบ่อยๆครับไม่มีทางอื่นฮะพอเราได้ลองใช้ได้ลองเล่นบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเริ่มชินกับจังหวะ delay ของ move ครับแล้วก็จะทำให้ใช้งานจริงได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นฮะคราวนี้พอเรามาเป็น Crustle สาย Defender หรือว่า Tank หรือว่า Support เนี่ยวิธีคิดก็ต้องเปลี่ยนด้วยครับ หน้าที่ของเราก็คือการสร้างจังหวะให้เพื่อนครับ แล้วทำให้ศัตรูเนี่ยเล่นได้ยากลำบากมากที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นการโซน ไม่ว่าจะเป็นการทำ damage หรือว่าการทำให้ติด stun ต่างๆ ดูจากตัวอย่างอย่างจังหวะนี้ครับผมเห็นแล้วว่า สอง ต่อ สอง ครับ แล้วศัตรูเนี่ยโดนกดมา หนึ่ง ตัวครับเลือดเสียเปรียบครับผมเลยพยายามบีบพื้นที่เล่นครับชาริซาร์หนีตายออกไปข้างบนได้ครับแต่ซีวีออนก็หันมาสนใจผมแทนแล้วฮะก็ถือว่า mission complete ครับ เพราะว่าดึงความสนใจจาก carry ศัตรูมาแล้วเพื่อนเราเก็บ kill ได้ฮะมาดูในจังหวะนี้กันบ้างครับ ผมเห็นเกนก้าเนี่ยโดนศัตรูไล่ตามมา สอง ตัวครับ บริเวณนี้เป็นทางแคบครับ ผมวัดระยะแล้วแยกศัตรูออกจากกันด้วย Rock Tomb ครับมีวีนัสซอร์ติดออกมาอยู่ตัวเดียวครับ และจากการเก็บวีนัสซอร์ไปได้ ส่วนชาลิซาร์กว่าจะหลุดจาก Rock Tomb ผมออกมาก็ไม่ทันแล้วครับสถานการณ์ตอนนี้พลิกกลับเป็น สาม ต่อ หนึ่ง ครับ แล้วก็เป็นเจนก้าเก็บไปได้ สอง kill ฮะทั้งวีนัสซอร์แล้วก็ชาริซาร์ครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับการ kill ไม่ใช่เป้าหมายของผมฮะแต่เป็นการคิดว่าจะทำยังไงให้เพื่อนได้เปรียบที่สุดในสถานการณ์นี้ครับน่าจะพอเป็นไอเดียให้เอาไปต่อยอดกันได้นะครับสำหรับคนที่สนใจ Crustle ฮะหรือถ้าใครมีสายอื่นๆ อยากจะแนะนำก็ร่วมคอมเมนต์ได้เลยครับ ผมตอบเองอ่านเองทุกคอมเมนต์เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามชม POKEMON UNITE Crustle Spotlight โดย พี พี Double P Yeah ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คลิปต่อ ๆ ไปด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปแบบ feel อีสปอร์ต ดูกันในจังหวะสุดท้ายครับ ทีมสีส้มพยายามดันเข้ามาวาง Goal Zone แต่ว่าชาลิซาร์ดไล่วินาซอร์ออกไป Hyper Voice ของซิวิออนยังทำงานอยู่อีว่าพาเลสเปิดรับเบิลโรเซอร์ไล่บีซิลวีออนไปต้องยิง Hyper Voice ถอยหลังไปครับ แต่ว่าโดนดักทางด้วย Rock Tomb ครับยังหนีได้ไหมครับ มีกรีเดียนพยายามเข้ามาช่วยครับแต่โดน Stealth Rock เก็บไปเรียบร้อยครับกลายเป็น สาม ต่อ หนึ่ง ชาริซาร์ซินเดอเรสแล้วก็ Crustle กำลังลุมกินตัวกรีเดนอยู่ครับแล้วก็เรียบร้อยฮะซินเดอเรสเก็บ kill ไปได้